สอนเล่นพี่ชิบะหน่อยครับ เอ่อชิบะเนี่ยหมายถึง Inugami ใช่ไหมครับ ถ้าเป็น Inugami เนี่ยก็ผมสามารถสอนได้อยู่นะครับเพราะว่ามันไม่มี combo ที่แบบแปลกๆสักเท่าไหร่อ่ะก็คือเป็นตัวที่เล่นง่ายๆนะครับผม ตรงนี้จะเป็นเซต item แล้วก็องเมโดที่ผมเอาไปนะครับ ส่วนผมลองเล่นมาแล้วประมาณสี่ห้าตาก็รู้สึกว่าเออมันก็มันจริงๆนั่นแหละนะคือแบบสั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 บเลยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โดยพี่หมาแกเนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรอกครับผม ก็จำไว้ว่าเวลาเราใช้ skill เนี่ยเราจะมีตีพิเศษได้สามทีนะครับ มันจะฟันเร็วแล้วก็ฟันแรงนะครับผม ก็เวลาเราใช้ skill ทุกครั้งก็อย่าลืมตีให้ครบสามทีนะครับ แล้วเวลากด skill สามเนี่ยมันจะวิ่งไวด้วยนะครับ จากที่เห็นเมื่อครู่นี้นะครับ skill สองก็สามารถแบบว่าพุ่งไปข้างหน้าได้จึ้งนึง แล้วก็ตีไฟแล้วก็ตีไวได้สามทีนะผม ส่วน skill หนึ่งเนี่ยมันจะรับ damage เป็นการชาร์จดาบนะผม แล้วก็จะรับ damage ที่แบบพุ่งเข้ามาเนี่ยเบาลง แล้วก็ถ้า skill ชาร์จเต็มเนี่ยมันจะพุ่งตีไกลได้หนึ่งทีนะครับผมพร้อมกับสับฟรีอีกสามทีนะฮะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ Inugami ส่วน combo ก็เปิดสามก่อนอ่ะเปิดสามก่อนแล้วก็พุ่งตีแล้วก็ฟาดสามทีแล้วก็ skill สองแล้วก็ฟาดสามทีแล้วก็ skill หนึ่งชาร์จปุ้งแล้วก็ฟาดสามทีประมาณนี้ <laughs> มันก็ไม่ได้มีอะไรยากหรอกครับผมเวลาเล่น Inugami ส่วนใหญ่เนี่ยเพราะว่า late game มันก็ไม่มีใครเถียงเราได้อยู่แล้วนะครับผมหายหมดนี่จังหวะนี้ป่ามันมาผมเปิดสองก่อนแล้วก็ฟาดฟาดฟาดจังหวะนี้เปิดสามพุ่งเข้าไปฟาดฟาดเรียบร้อยขึ้นสวรรค์ <laughs> อ่าเวลาเราฟาดเราสามารถพุ่งตีได้ทีหนึ่งด้วยครับจังหวะนี้ผมกลับมาตี object ให้ทีมนะครับผมแต่ผมเห็นตรง minimap ว่าใครนี่มันลงไปหา เอ ดี ซี แล้วผมเลยเปิดเพลงดาบคิงเลโซเอ็นกระบวนท่าที่สิบครับพุ่งใส่ไปเลย เปิดสองสับสับสับชาร์จหนึ่งเรียบร้อยใครนินเปรี้ยวนะเหรอนี่ไง เอ ดี ซี ฮาคุโระมึงห้าวขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน skill หนีก็ไม่มีฟาดฟาดมีสามกูอยู่ในป้อมกูก็ไม่ตายเพราะกูมีอมตะยังไงล่ะ <laughs> จริงๆก็ไม่ใช่อมตะหรอกครับผมมันเป็นเอฟเฟกต์แบบว่า มันก็คือเอฟเฟกต์ทุบข้าวจมเรือที่ผมเอามานั่นแหละครับผมหรือองเมโดนั่นเองครับผมคือว่าถ้าเราตายเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราไม่ตายได้หนึ่งครั้งและถ้าเราฆ่าศัตรูได้ในในระหว่างนั้นน่ะเราจะไม่ตายจริงๆ <laughs> งงไหมไม่งงหรอกเนาะโอเคระหว่างที่ผมห้ามเราก็ได้ปลาแซลมอนมาแล้วหนึ่งตัวนะครับผมวันนี้เห็นกุจิระห้าวนะผมก็เหยียบแท่งกระโดดมาเปิดเพลงดาบคิงเลโซเอ็นพร้อมกับ skill สามวิ่งใส่เข้าไปเรียบร้อยตายห่าเรียบร้อยโอ้โหตายไวเกินจังหวะนี้มันไม่มีเวลาให้เสียใจเพราะมันคือช่วงเวลาแห่งการล่าเปิด ulti เข้าไปพุ่งหา เอ ดี ซี เปิดสามพุ่งใส่เรียบร้อยฟาดไปเรียบร้อยฮาคุโระไม่มี skill หนีก็ตายไปอียามาอุซังิมึงเปรี้ยวนะเอ้ยโอ้คนสวยโยโตเกือบเร็ว <laughs> จะมาลาดพี่ละน้องไม่ได้หรอกนะเฮ้ยกุจิระว่าไงเพื่อนโอ้โอ้จะตายกูจะตายมาดิสัตว์มาดิมาดิเรียบร้อยเออเกือบตายเย้ยเข้าดีๆนะครับผมเวลาเล่น Inugami เนี่ยดู skill ศัตรูด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นแบบเมื่อกี้เอานะเอาละฮะคุณโรจังหวะนี้มึงยืดเปรี้ยวคนเดียวอะเรียกโอ้โหโคตรแรงเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่มี skill dash เดี๋ยวอ้อมไปขออ้อมก่อนขออ้อมก่อนมามาไงอย่ามาอุซังิเรียบร้อยตายไปที่กลางมานะที่กลางมานะกูจะตายกูจะตายเรียบร้อยโอ้ยโอ้ผมว่าผมไม่ไหวกับ damage เวทแล้วคงต้องมีการเวทนั่นแหละแต่ว่าจากที่ได้ลองเล่นมานี่ Inugami แม่งมันจริงว่ะคนดูแบบว่าจะว่ายังไงดีอะมัน เอ ดี ซี กับ mage แทบไม่ได้เสียอ่า โอ้มึงเวลากูเปิดหน้า item เนี่ยไม่ทีมกูชิบหายพวกมึงก็กดยอมแพ้เนาะกูเบื่อจังเลย <laughs> แล้วก็ชนะเฮ้ยตายเหอะพระเจ้าช่วย ผลสรุปนะครับผมจากการที่ลองเล่น Inugami มาในซีซั่นนี้ครับก็รู้สึกว่ามันก็ยังเล่นได้แต่เหมือนก็ไม่เป็นที่นิยมใน top เซิร์ฟเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันยังมีป่าที่เก่งแล้วก็ทำอะไรได้หลายอย่างมากกว่า Inugami นะครับ <laughs> แล้วก็รู้สึกว่ามันยังเล่นได้อยู่นะคนดูถ้าใครอยากลองเล่นก็ลองเล่นได้นะครับมีไอเทมมีเงินมากพอก็สามารถปิด เอ ดี ซี ได้แบบไม่ทันได้เดี่ยงแน่นอนแป๊บเดียวหายเออแล้วก็อีกหนึ่งโอเมียโดที่อยากจะให้ลองเอาไปก็น่าจะเป็นเงินนะครับผมเวลาเราฆ่าได้หรือเรา assist เนี่ยเราจะได้เงินโบนัสที่เราเก็บสะสมไว้นะครับลองเอาไปดูนะครับผมมันอาจจะดีหรือไม่ดี <laughs> ก็แล้วแต่นะครับผมแต่คิดว่าการที่เราเล่นป่าแล้วเรารวยเนี่ยมันก็น่าจะดีไม่น้อยเลยนะฮะส่วนคลิปอื่นๆที่ขอมาเนี่ยก็กำลังทยอยทำให้อยู่นะครับอดใจรอนิดนึงนะครับแต่ว่าคลิปไอเทมเนี่ยขอเลื่อนไปก่อนนะครับเพราะว่าวันที่ ยี่สิบแปดเนี่ยเกมจะอัปเดตไอเทมใหม่แล้วก็ปรับสมดุลไอเทมกับต่างๆนานาแบบ patch ใหญ่นะครับเพราะงั้นอดใจรออีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมทำให้หลังจากที่ patch ใหม่ออกมานะครับไม่ต้องห่วงและสุดท้ายสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลองเล่น Inugami ก็เรื่องของมึงไอ้